Dragon Soul คลิปนี้ครับทุกคนนี่เป็น อี พี สุดท้ายของกิจกรรมหาไข่อีสเตอร์ครับทุกคนก็จะเหลือไม่กี่เกาะแล้วนะครับผมเป็นเกาะที่หายากๆทั้งนั้นเลยนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยปะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับทุกคนว่ามันอยู่ตรงไหนกันบ้างนะในส่วนของเกาะแกนพาโชนะทุกคนอันนี้ผมเผลอเก็บไปนะครับผมไข่ใบแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนจุดที่สองครับทุกคนเดี๋ยวเราบินไปทางท่าเรือนะครับผมอ๋อนี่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 ทุกคนข้างล่างตรงนี้จะมีหนึ่งใบนะครับผมโอเคสองทับสิบสองครับถัดมาครับทุกคนก็จะเป็นท่าเรือนะครับผมตรงอ๋อ เอ็น พี ซี ตรงนี้เลยนะครับผมเป็นสามทับสิบสองนะทุกคนแล้วให้เราบินไปทางนี้ครับทุกคนทางถ้ำนะเดี๋ยวเราเลียดแม่น้ำไปทางถ้ำนะครับผมถ้ำก็จะมีอยู่ตรงนี้หน้าทางเข้าถ้ำนะครับผมเป็นสี่ทับสิบสองครับแล้วเข้ามาในถ้ำครับทุกคนจะเป็นสิบห้าเอ้ยไม่ใช่สิบห้าดิห้าไอ้เหี้ยแม่งลัดไปแล้วโอเคออกมาครับทุกคนบินลัดเลาะไปอีกครับก็จะเป็นตรงนี้อ่าหกทับสิบสองนะครับผมบินขึ้นมาอีกครับทุกคนอ่ามาตรงหิมะเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเจ็ดทับสิบสองนะครับผมตรงก้อนหินก้อนใหญ่นี่นะบินมาทางนี้อีกทีนึงครับหินเล็กทุกคนแปดทับสิบสองนะครับผมหมดยังวะลืมจุดคือผมจำจุดไว้แล้วแต่ผมลืมอ่านี่นี่นี่ทุกคนตรงนี้นะครับผมหลังต้นไม้ต้นนี้ก็จะเป็นเก้าทับสิบสองครับแล้วก็จะมีตรงนี้สิบทับสิบสองบินมาตรงนี้อีกทีนึงครับสิบเอ็ดทับสิบสองเอ๋พี่ลืมจุดไหนไปวะทุกคนอ๋อโอ้ยโอ้ยจุดนี้เรายังไม่เห็นเลยโอ้นี่เหลือจุดที่สิบสองโอ้โหขอบคุณครับโอเคทุกคนเราได้ Rare Enchant Fragment มานะครับผมสำหรับเกาะแกนพาโช Outpost นะทุกคนขออนุญาตเช็คโอ้โหก็เป็น rare แบบธรรมดานะทุกคนไม่ใช่แบบ Legendary นะครับผมก็ถัดมาครับทุกคน Power Tower Island นะครับผมจุดแรกครับอยู่หลังต้นไม้ตรงนี้โอเคนะครับผมจุดที่สองทุกคนทางถ้ำเลยนะครับผมตรงนี้นะสามครับทุกคนข้างในถ้ำอ่าสี่ครับทุกคนผมเกือบลืมตรงนี้ไปเลยโอเคนี่นะครับอยู่หลังหิมะต้องสังเกตดีๆนะทุกคนห้าครับทุกคนให้วิ่งไปทางบอสเดี๋ยวผมขอสังเกตก่อนอันนี้คืออันที่ห้านะครับผมส่วนหกก็จะเป็นตรงนี้นะครับและก็เจ็ดตรงนี้ แปดครับทุกคนข้างล่างต้นไม้ตรงนี้นะครับผม แปดเอ๊ะทำไมได้แปดอันวะนับครั้งแรกมันเจ็ดไม่ใช่เหรอ <laughs> โอ้ยคณิตคิดเร็วโอเคแปดแล้วทุกคนอันนี้คืออันที่เก้านะครับผม และก็สิบครับ บินหาก่อนสิบเอ็ด นะครับผมแล้วก็สิบสอง อีกใบอยู่ไหนวะทุกคน ข้างบนเราเก็บไปเท่าไหร่อ่ะสามใบเหรอ ขวาปะพี่ขวาไหนอ่ะนี่ไงสิบสองโอ้ยขอบคุณมากครับ โอ้โห สิบสองโอเคครบเกาะนี้ไม่ได้อะไรเหรอเหมือนว่าเกาะนี้จะไม่ได้อะไรวะทุกคนไปไปเกาะถัดไปกันโอเคทุกคนใน North Pole นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่จุดแรกนะทุกคนจุดใกล้ๆเลยนะครับผมตรงนี้หนึ่งใบ โอเคใบที่สองครับทุกคนใกล้ๆเลยนะ อ่าฮะ ใบที่สามทุกคนข้างหลังตรงนี้นะครับผมเอ๊ะเลยวะไม่เลย อ่าอยู่ตรงไหนเอ่ย ใบที่สามอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วน ใบที่สี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาตรงนี้กันก่อนเนาะ ข้างหลังน้ำแข็ง หลังน้ำแข็งหรอตรงไหนวะ ตรงทะเลก้อนใหญ่ๆตรงทะเลก้อนใหญ่ๆอ๋อ ตรงทะเลก้อนใหญ่ๆโอ้นี่เหรอจุดที่สี่ โอ้โหสรรหาที่ซ่อนจริงๆเฮีย เดี๋ยวเราลัดไปเลยเนาะทุกคนอ่าลัดไปจุดที่เรารู้นะครับผมจุดที่ห้านะทุกคน อ่านี่ทุกคนข้างล่างถุยอ่าทุกคนจุดที่ห้านะครับผมข้างล่างตรงนี้นะตรง quest สองพันแปดร้อยนะครับผมสองพันแปดสิบเด เราบังเอิญเจอพอดีจุดที่ห้านะครับผมจุดที่หกก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับทุกคน นี่ทำตรงนี้นะครับผม จุดที่หกนะ โอ้ยขอบคุณมากครับส่งมาอย่างนี้ดีมากเลยอะ เออดีดีดี จุดถัดไปครับทุกคนเดี๋ยวเรามาตรงนี้นะ โอเค ขอบคุณครับ จุดที่เจ็ดครับ อ๋อโอเคจุดที่แปดก้อนหินตรงนี้ขอบคุณครับ และจุดที่เก้าโอเค อ๋อตรงนี้เรายังไม่เจอเลยนะ ตรงนี้เรายังไม่ได้มาหาปะอ่ะนี่ไงจุดที่สิบครับ โอเคเหลืออีกสองใบทุกคนเรายังไม่ได้ไปจุดไหนบ้าง ตรงนี้เหรอ จุดที่สิบเอ็ด โอเค ตรงนั้นเหรอ แล้วก็ไม่มีใครเรียก ไม่มีใครพิมพ์เลย โอเค ใบที่สิบสองครับทุกคน จบสักที โอ้โห ได้มาอีกหนึ่งแสนเซนิ เกาะเหี้ยนี่เป็นเกาะที่หายากที่สุดแล้วทุกคน แม่งเกาะใหญ่สัสๆเลยนะครับผมสำหรับ North Pole นะ เกาะถัดมาครับทุกคนเป็น East City เมืองใหญ่เหมือนเดิมนะครับผม อ่า จุดแรกขอบคุณมากน้อง อืม มีคน spoil ทุกคนเพราะว่าหาเองครับ หัวแทบปวดทุกคนขนาดเกาะเล็กๆนี่หัวแทบระเบิดนะครับผม จุดที่สองครับทุกคนห่างจากตรงนั้นไม่มากนะครับผม อยู่ตรงนี้ โอเค ไป จุดที่สามครับทุกคนห่างจากตรงนี้ไม่มากนะครับผมเป็นหอคอย โอเค จุดที่สี่ครับทุกคนบินตามผมมาเลยนะ นี่ตรงซอยตรงนี้นะครับผมซอยสุดท้าย แล้วก็บินตรงมาครับ ฟึบ โอเค จุดที่ห้าอยู่ตรงไหนน้อง อืม <laughs> เดี๋ยวผมให้น้องเขา spoil เลยนะทุกคน เพราะว่าขี้เกียจหาก็อย่างที่บอกไปพูดไปทำไม เจ็ดแปดรอบ อ่า โอเค อยู่ไซต์ก่อสร้างตรงนี้สำหรับจุดที่ ห้า โอ้โห เหลืออีกเจ็ดใบทุกคน และจุดที่หกเลี้ยวซอกแซกซิดซาร์ตรง quest หนึ่งพันแปดร้อย เอ้ย หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ จุดที่หก ไม่ใช่จุดที่เสร็จดิ จุดที่เจ็ด อ่า ข้างในนี้เหรอ อ่ะ นี่ทุกคนอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมรออยู่ตรงนี้ โอเค เหลืออีกห้าใบครับ จุดถัดไป เอ๊ะ นี่ไง นี่ไง นี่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  นี่ทุกคน ใบที่แปดครับ อยู่ตรงเก้าอี้ตรงนี้ใกล้ๆเลยนะ จุดที่แปด อยู่ข้างล่างตึกสีเหลืองนี่ครับผม โอเค เหลืออีกสามใบทุกคน อ๋อ อ๋อ นี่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  นี่ไง โอ้โห หาตั้งนานครับ ใบที่สิบทุกคน เหลืออีกสองใบสุดท้าย โอ้โห แม่งอยู่ตรงนี้เลย หลังคาสีแดง หลังคาสีแดง หลังคาสีแดงครับ ที่มันจะอยู่ อ่ะ นี่ไง อยู่ตรงนี้ จุดที่ สิบสอง เอ้ย สิบเอ็ด ครับ แล้วก็จุดสุดท้ายทุกคน จุดสุดท้าย ตรงข้างๆไซต์ก่อสร้างที่มันพังๆ เรายังไม่ได้เก็บเลย เราต้องมุมที่มันเป็นตึกแดง อ่า ไซต์ก่อสร้างพังๆ ตึกแดงตรงนี้ อ่านี่ทุกคนจุดที่สิบสองครับ ตึกแดงข้างๆไซต์ต่อเกาะสร้าง ลิ้นกูเป็นอะไรเนี่ยเก็บไปทุกคนเราก็ไม่ได้อะไรเลย จุดเมืองนี้เราเก็บไปแล้วเราได้อะไรป่าวะทุกคน ตอนนี้เราเก็บไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบแปดครับทุกคนเหลืออีกไม่กี่ใบเท่านั้นนะ เกาะถัดมาครับทุกคน Sky Person ถุย Sky Person ครับก็อยู่ทางด้านซ้ายมือของเอ่อเกาะ East City นะครับผมเราจะเห็นตรงนี้ทุกคนหอคอยที่มันมีไฟขึ้นมานะครับผมให้ตรงมาเลยนะ อ่ะนี่ทุกคนนี่คือ Sky Person ครับโอ้ย แม่งอลังการนี่ทุกคนใบแรกนะครับผม อยู่ตรงนี้นี่ก็จะเป็นหนึ่งทับหกนะครับทุกคน อ่านี่ไงขึ้นตรงนี้จริงๆด้วยทุกคนตรงนี้มันน่าจะบั๊กนะครับผมเนี่ยมารวมตรงนี้เป็นสิบสองใบนะสำหรับใครที่ขึ้นหกทับหก โอเค ใบแรก ใบที่สอง ใบที่สองอยู่ตรงนี้ครับ ฟืบ อ่าใบที่สามครับ สี่ อ่ะอันนี้คือห้าใช่ไหม และก็หก ครบแล้วครับอ่าเราได้ Rare Enchant Fragment มาหนึ่งอันมาทุกคนเอ้ยผมชอบจังเลยกิจกรรมนี้แม่งแจก Rare Enchant Fragment โคตรเยอะครับ อ่าเราได้มาเป็นโอ้โหเป็นเป็นแบบ rare ว่ะทุกคนจริงๆมันจะมีโอกาสได้ Legendary ด้วยนะครับผม โอ้ Critical สองก็โอเคก็ดีและเกาะสุดท้ายครับทุกคนเหลือแค่ Frozen Village เกาะสุดท้ายครับทุกคน Frozen Village นะครับผมนี่ทุกคนอ่าเราจะเห็นใบแรกเลยนะครับผมเก็บไปครับใบที่สอง มีน้องๆแนะนำแนวทางให้อยู่ใบที่สามครับ ใบที่สี่ โอเค โอ้อยู่ทางหมู่บ้านเยอะเลยนะทุกคนสำหรับใบ ที่หนึ่งสองสามสี่เนี่ย โอเคใบที่ห้าครับทุกคน ฟึบ อ้าวใบที่หกโอเคมีไหมตรง quest อ่ะนี่ไงใช่ปะเอาไม่ใช่ไอ้เหี้ยแม่งตัวแดงอ่ะนี่ไงทุกคนเจอพอดีครับ ใบที่เจ็ดโอ้ยมั่วแล้วเจอ มันจะเก่งอะไรขนาดนั้นนะ อืม อ่ะนี่ไง ใบที่แปดครับทุกคน อยู่บนหอคอยตรงนี้นะ ไม้มองเห็นเกาะตรงข้าม ในทาง อ่ะนี่ทุกคนใบที่เท่าไหร่แล้ว ใบที่เก้าครับอยู่ประมาณตรงนี้ อ่ะนี่ทุกคนใบที่สิบครับ อยู่ตรงนี้เลย เหลืออีกสองใบทุกคน ถ้าเธอเหนื่อยนัก ก็มาพักใจ จะคอยควงแขนจะคอยต้อนรับ อ่ะนี่ทุกคนเจอแล้วครับใบที่สิบเอ็ดโอ้ย เชี่ยมันโฟลขนาดนั้นเลยวะทุกคนเหลือใบสุดท้ายครับ น่าจะอยู่แถวแถวเกาะนี้ใบที่สิบเอ็ดที่อยู่ตรงนี้ อ่ะนี่ไงทุกคนโอ้โหเจอแล้วครับจุดที่สิบสองอยู่ตรงนี้ครับบ้านที่มีขอนไม้อ่ะนี่ บินขึ้นอ่ะจบแล้วทุกคนสำหรับภารกิจของวันนี้โอ้โหอ้วกของแท้สิบสองทุกคนเราเจอทั้งหมดอ๋อหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าใบป่ะทุกคนเราก็จะได้ skin มานะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบหกใบไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับเป็น aura skin นะครับทุกคนอีสเตอร์นะซึ่ง น่าจะเหมือนกับอ๋อของโบลี่เลยนะทุกคนไม่มีการบวก stat เกิดขึ้นนะครับผมออร่าคือการไม่บวก stat อะไรทั้งสิ้นนะทุกคนแต่ถ้าเป็น variant นะครับผม variant มันจะบวก stat มาเพิ่มเติมนะทุกคนเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลย ฮือ อ๋ออันนี้ผมใส่ variant อยู่โทษที <laughs> ถอดออกก่อนทุกคนใส่เป็น variant ของโบลี่นะครับผม มา นี่ก็จะเป็นออร่าสีชมพูแบบนี้นะครับผมก็เอาจริงๆกิจกรรมนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับทุกคนถ้าไม่นับแค่ออร่านะออร่ามันก็ดูเท่เฉยๆนะครับทุกคนเราจะได้มาเป็นเจ้า จี พี นะครับผมตรงนี้นะทุกคนแล้วก็จะได้เป็นเงินแล้วก็จะมีเจ้าตรงนี้อีกครับทุกคนเป็น fragment นะครับผมค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะแล้วก็ได้เป็นเจ้า boost เอ็กซ์ พี boost เซนี่ boost mastery อีกนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมอีสเตอร์นะคลิปนี้ก็คงประมาณแค่นี้นะครับผมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆครับเจอกันครับบ๊ายบาย